ดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องเอมิกาลำเพลิน Official นะคะ โอ้ยมาเอาคลิปน้องเพลินจะมากันโอ้ยยูทูบเบอร์แต่ละท่านแต่ละช่องฝากช่องด้วยนะคะ ช่องเอมิกาลำเพลิน Official ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ
ไงคือสิมาฝากของหน่อย
เอา
ไม่ครับถามผู้ใดเนาะ
โอ้ยเนาะ
ล้ำเขาเล่นบ้านยัง
นี่ไงถามเอมี่เอมี่รู้
บ้านบ้านหยังวะ
ยังว่า
บ้านอีหยัง
ยังว่าบ้านยังว่าอำเภอเมืองบุรีรัมย์ล่ะค่ะพี่น้องพอกันนะคะมือแรงจำได้อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะพวกกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อำเภอ คุณป้าวันนี้วันนี้ไม่ วันนี้ไม่อันอย่างก่อปัดแก้มอีกเหรอ
เดี๋ยวหนูเบิ้งให้ยังสิจำได้อยู่ล่ะ
นอนเปอร์
ขาชันโล
ว่าแม่นว่าแม่นอันว่าแห้งแล้วค่ะ
ว้าวดิบางแล้วยังมาอยู่
ยุบเลยยุบเลยอยู่ไม่ได้ไม่ได้เย่ไม่ได้เย่
ผมว่านี่ว่าแม่นอ่ะ
แทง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 
ไม่เหมียวผมว่านี่
เราจะคิดต่อแบบไหน
ได้หนึ่งคลิปแล้วนะ
คือดีแต่ว่า
โหลดกัน
ตื่นเช้ามากก็ได้รู้
ปะ
เข้าไปเล่นที่ไซกรอบมา
ได้หนึ่งคลิปแล้วไปหน้าเวทีวัดผาชันโลงนี่นี่เดี๋ยวจะ
โอ้ยมาหาลบลบยังมูละมัน
อ่า
ไป
โอ้ยเนาะเย้
นี่แหละคันลุงอิงมาอยู่กับเป็นตัว
เฮาสิ ไม่ยังไม่ยัง
ก็เป็นฉันนี่แหละเอาโอ้เอาไอ้มันแล้วซะใหญ่
โอ้โอ้ย
โอ้ ย
ยายมื้อนี้เฮาสิได้อาบน้ำง่ายบ่ค่ะ
เอาเถอะเออให้มันให้มันสมใจเจ้า ให้มันสมใจเจ้าซะเมื่อกี้จะตายลุงอิงเอ้ยมาเบิ่งเอาอาดถ้าลุงอิงมาอยู่แล้วก็สิหากวนผู้นั้นผู้นี้ล่ะให้ได้แต่อุ้งอิงอยู่
คูเปอร์ วันนี้ไม่แต่งตัวอีกแล้วค่ะ คูเปอร์อืม
เขาดูดิสีนี่สวยมากเลยเนาะ
ใช่
อุ้มกลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อาบ
ทำทำปากเม้นเม้น
โอ้ยจะเป็นตุปุหายพี่น้อง
เอาเอาใหม่ไม่ต้องไม่ต้องทำปาก
เพื่ออะไรนี่พ่อ
คือจังอัน
ขึ้นโชว์อะไรนี่พี่
คือจังอัน
ปันปัน
คือจังทุ่มไปเที่ยวคาราโอเกะน่ะผัวนำไปตีแล้ว
เจียวกลับตัวนี้
อันมือนั้นขึ้นโชว์อหย่างค่ะ
แหม
ฮะ
เห็นเห็นใส่
สวดสลาเพลงศรีสะเกษ
โอ้เอ้า
โอ้ยนี่ละหน่อย
พี่ปันปันขึ้นเด้อ
แล้วพ่อเขาไปหาใช่ไหม
ไม่ได้สังเกต
ผู้ใดไปหาใคร
ถ้าผู้ใดไปหาฉันรถข่อยมันจะบ่ออกทะเบียนรถข่อยติ
ว้าไอ้เต้าเอาแม่ยังคือฝ้าวยางแท้แม่ยังคือฝ้าวยางแท้
น้ำหาพอหลอด
น้ำหายหยัง
ปันว่าเราตาย
เอา
ถามอายุเล่าซะนี่
เออ
เศร้าอยู่ ตัวพอกันนี่สิ
ค่ะ
นั่นซะนี่
อันคือขยันให้ยูทูบเบอร์สาว
เอ้ย
ปัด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 ยูทูบเบอร์สาว
ให้ได้จักคลิปแน่ ให้ได้จักคลิปแน่มื้อนี้เมื่อวานก็ได้คลิปเดียว
ก่อนนะคะ พ่อกันมื้อแรง
เบิ่งระเบิดอยู่ใต้ท้องรถบัส
เอาผมไปซักก่อน
ผม
พี่โคกทวงแห้งคักมื้อเช้าเตยล่า
เออ
บ่หวีผมเบาสั่นปาดเฮาเทิงอันนางรีดเทิงนางหวีว่าสั่นเนาะ
เออ โอ้เนาะ
ทวงเฮาว่าผมบ่หวีบ่พะนะ
นั่นๆๆกำลังเรียนมาเรียนไปหยังนั่น
น่ะกำลังเอาพื้นพอดีกำลัง
อันนี้น้องชื่ออะไรนี่
ได้ได้ตุ๊กตาบ่ลูกมื้อนี้หรือว่าหรือว่าเอาไปนำประจำนี่ได้ได้มื้อนี้บ่
นี่นี่น้องนี่
เอาไปนำค่ะ เพิ่นอันเพิ่นซื้อให้
โอ้อันนี้กอดเอา
อืม
โอ้มันซื้อให้
เพิ่นซื้อนำพี่เปาให้
โอ้ก็เลยกอดประจำเอาไปกอดนอนครับ
ต้องตั้งซื้อเด้ เพราะมู่ไอตั้งซื้อตุ๊กตาทุกตัวเลยสิได้มา
เนื้อแต่นอนนอน
ตั้งชื่อว่าหยังคะ
ตัวนอน
บ่ตัวใดก็ตั้งมาบ่ฮู้คือกันจำ
นางนอน
อ้าว
บ่ได้
เออมันเป็นนอนมันก็เออนอน มันเป็นได้ทั้งหมอนแล้วมันเป็นได้ทั้งหมอนค่ะ
มันเป็นแต่เทิงผ้าห่ม
เพราะมันตัวยาว
กอดแล้วก็อุ่นพร้อม
แมนแล้วห่มหนูจะยัดไว้ในลัง
โอ้
ไป ไปหาพี่อะพี่อาจูพี่จูจูคือบ่มีแนวเว้าคือหมู่
จ้ะ
บ่มีแนวเว้าคือหมู่
พี่พี่ครบแปดนาทีแล้วนี้เอามาปิดคลิปให้พี่หน่อย
อุ๊ยว่าก็ได้สี่นาทีหนึ่ง
มีช่องไหมนี่มีช่องหรือยัง
ยังยังไม่ได้ทำช่องเลย
แล้วเมื่อไหร่จะเปิด
ไม่รู้ต้องรอดูไปเรื่อยๆก่อนดาวลงไปเรื่อยๆ
โอเคเอาพี่ให้กำลังใจนะ
อะ
เปิดไวๆจะได้มีได้ถ่ายคลิปจะได้สนุกกัน
โอ้ยหนูก็จะได้เว้ามากแล้วบัดนี้
เอาเอาเลยห้านาทีห้าอยู่แล้ว
เนี่ยหนูยังเว้ามากอยู่แล้วแม่
ว่าซั้น อืม
เอาเทียบปิดคลิปให้พี่หน่อย
อีหลีนางเป็นคน นาง
ฝากอะฝากติดตามช่องอาจูทัศกรลำเพลิน Official นะคะฝากติดตามช่องไอ
เออทำการบ้านมาดี ครับผมมีช่องนี้ด้วย
ช่องนี้ด้วย
แล้วแล้วก็
ช่องเอมิกาลำเพลิน Official นะคะ
โอเค
ฝากติดตามให้ตอนนี้กี่ sub แล้ว
ตอนนี้สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแล้ว
โอ
อีกนิดเดีย้ว
อุ้ยแต่ว่า
ถึงสี่พัน
อุ๊ย
ฝากติดตามให้ฮอดไว้ไว้เด้อพี่น้องหนูว่าหนูอาจสิได้กินหมูกระทะฟรีจากพี่อาจูก็ได้
เออ
นั่นๆอย่าฟ้าวลงคลิปอย่าฟ้าวลงคลิป
เดือนหน้านี่ เดือนหน้าได้อะ
อย่าฟ้าวลงคลิป
ยอดถึงสามพันนี่คือเลี้ยงหมูกระทะเลย
สวัสดีค่ะ อุ๊ยมันยังก็ปิดหน้าพี่เปา แม่ อะไรทำไมปิดหน้า
เดินให้เดินให้ตรงก่อน
อุ๊ย
เกลียดเคสโทรศัพท์อะไม่ไม่คุยด้วยละ
อุ๊ย แรงมาก
จะไปสีชมพู
เกลียดเกลียดมาก
แรงมาก
ไป
ยูทูบเบอร์กำลังมาแล้ว
ไปแล้ว
ได้พูดไหม ไม่ผ่านมากเลยเนาะ
โอ๊ย เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
ขอเบิ่งหน้าหน่อยค่ะ
อีหยัง
โอ๊ย
มันจะมาหัวขวัญอีหยัง
พี่ป๋อมแป๋มใครทำพี่รักใช่ไหม
โอ้มีละน้อยทำ
พี่ลาน้อยมารับผิดชอบด่วน นางเอกของเรา
เจ๊ไม่โอเคเจ๊บอกว่า ซื้อมาตรงนี้แล้วไม่ มาเคียงตรงนี้
เจ๊แต๋วก็ออกมา แกงกูเป็นล่าเรื่อง
เมื่อคืน
มันโอเคมันล่าเรื่องก็ใจ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้บอกเลยว่า
มันเข่าเพื่อนผู้นึงมันคือมันเข่าตัวใจ
เป๊ะ
นี่ดิ
คงเรียว
แกงสมมตินี่นะ
เอาบ้านหนาตาเสา
คนขับรถได้นี่
หนูเป็นคนขับรถนะวันนี้
ปุ
อุ้ยหลุดหลุดหลุด
้ย
ไม่ทุกชีวิตฝากไว้กับหนูแล้ววันนี้เพราะว่า
เอ อซ้ำเย็นอะไร
ดูสภาพแต่ละคนสิ
บอกเลยว่า
โอ้ย
เจ๊คงเลียว
คือมา
นั่น
ใช่ไหม
กากอะนี่ไง
ไงเจ๊แต๋วก็มาแล้ว
เจ๊แต๋วมาแล้ว ถ้าเจ๊แต๋วลงนี่คือใช่แล้วนะ เจ๊แต๋วลงนี่คือใช่แล้วนะ
องค์ลงแล้วนะ
วันนี้บล็อกบล็อกบล็อกกดลังสีมาง
บล็อกตัว
บล็อกบล็อกเฟซกก่อน
บล็อกบล็อกเออบล็อกแล้วดิ
เดี๋ยวนะบล็อก
มักไม่
จะบล็อกเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
เอาคำว่าขอมาใจดีนะสี่ร้อยนั่น
แล้วแต่พันหนึ่งกูก็บอได้แค่แล้วกูสิบล็อกก็ตอนนี้
เอา
เอา
เออเอาเอา
เดี๋ยว
วัง
บล็อก
พี่ตั้ง
นี้หวยออกนะแก
บล็อกกดรอเซวานแต่ว่าบล็อกไม่บล็อกสวงสวง
เออ เออ
สองสวงคือใคร
อันบอกเดียวกัน ถือหัวเรื่องขอบอก
สองสวงคือใคร
กดเนี่ยซื้อซื้อกดเนี่ยกดชื่อ
บางอ่ะแหละ
อ่า
สวนสวน
มาหลายสื่อแต่ว่า
กดนี่เป็นซื้อนามสกุล
กูสิบอกเลยว่า มันซื้อน้ำเก๊กห้วยแม่กู
พิมพ์ซื้อ
แต่ว่ามันกินกูแต่
สูงแปลก สูงแปลกสูงแปลก
สูงแปลก
วังนี้ อุ้ย
ใบหัวแล้ว
ขางอ้องเวทีนี้เลขแปลกตัวไม่ซักกัน
คืนนี้เหรอ
เลขแปดเยอะ
วันนี้เหรอ
อาชีใครจะถูกหวย
วิ่งแปลกเลย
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 เจ๊แตก
หมายถึงกูล่ะแปลก
แปดสี่สี่แปด
เอาแปดสี่สี่แปด
เอา ได้ตัวได้นี่ ได้ตัวได้เกาะ
แปดกับแปดพี่น้องคะ
ตัวได้เกาะ
เรียกวัดกับใบตัวใดกับแปดเก้าบ่โลก
ได้ตัวได้เกาะ
แปดสี่แล้วไปแปดสี่
เจ้า ฮะ
ศูนย์แปด
บอกเลย
เอ้า
คือจะเอาแปดเก้าที่หลายตัวแต่
แปดสี่เลขรถเล่า
อุ้ย
โอ้
ถามเจ้าคนกับตัวว่าว่าตัวเดียวกันจักเทีย
บ่บ่ตรงกันเนาะเอาแล้วแต่
นั่นว่าต้องการใส่กับแปดสี่
เอาโศก
ว่าแล้วแต่ดวง
นั่น
ไผโศกมัน
ไผดวงมัน
รถพอกันใส่
เด้อบัดนี้
เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
กับแปดสี่แปด
นั่น
ครับแล้วแต่ดวงไผดวงมันครับมื้อนี้
ดวงไผดวงมัน หาซี
ศาสนาบุคคลก็คือเศร้า
อิ๊
เขาว่าเลขเลขแปดเก้านี่ยังมันตรงกับเลขเลขรถตู้ของแม่แม่สุภาพบ่ที่ว่าไฟตกใส่หรือหยังแม่นบ่
ว อืม อืมแปดเก้า
FC ว่า
อืมแต่ว่ามื้อนี้คันติดต่อผมบ่ได้เด้อมื้อนี้ผมสิปิดเครื่อง นี่ล่ะแต่มื้อ
ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าเลยค่ะ ขอให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆมื้อนี้ค่ะ บ๊ายบาย.